ครับวันนี้เราก็จะมาแกะหัวฉีดให้ดูนะครับผมรางหัวฉีดแก๊สนะครับ ก็ รางหัวฉีดแก๊สจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบ สามโอห์มนะครับสี่สูบนะครับอันนี้ก็ผมก็ แกะ เพื่อจะให้ดูนะครับว่าส่วนประกอบข้างในมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ รุ่นนี้จะเป็นที่ฟิกมาแล้วนะครับ ก็ จะเป็นเหมือนเทเรซินนะครับปิดหัวเพื่อป้องกันการขันปรับนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับมันก็มีหลายยี่ห้อนะครับถ้าเป็น ซื้อของที่แบบว่า ร้านเขาจะการันตีมานะครับก็คือของพูดง่ายๆก็ภาษาบ้านเราก็ของดีนะครับ ก็คือมีการรับประกันอะไรเงี้ยเขาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าแบบรุ่นถูกๆก็สังเกตดูนะครับมันจะไม่มีเรซินหรือ อะไรแปะมานะครับ มันก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ นี่หกเหลี่ยม ข้างใน ขันปรับนะครับที่ ที่จะมีตัวตั้งค่านะครับคาลิเบตนะครับ แต่อย่างนี้เขาก็รับประกันนะครับถ้าเป็นของแท้นะครับก็คาลิเบตอะไรมาเรียบร้อยนะครับ จากที่เคยลองทดสอบนะครับก็มี กระเทาะแกะตรงนี้ออกแล้วก็ลองคาลิเบตก็ตรงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่เลือกซื้อกับร้านที่ ไว้ใจได้นะครับผู้นำเข้าที่ไว้ใจได้นะครับ อ่ะมาดูส่วนประกอบนะครับ ที่แกะมาแล้ว นี่ดูข้างในก่อนมันก็จะเป็น รางแล้วก็มี รูนะครับหน้าตาแบบนี้ มันก็จะเป็นบาร์ขึ้นมา ข้างบนข้างล่าง นี่ฝั่งนี้เป็นรูเฉย ฝั่งนี้จะเป็นรูทางออกนะครับของ nozzle นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้มันก็จะมี nozzle ก็จะมี O-ring นะครับ แล้วก็รู นี่ครับ รูนี่เราก็ต้องเจาะขยายตาม ซี ซี ของเครื่องนะครับให้เหมาะสมนะครับ จะมีผลนะครับ ต้องคำนวณดีๆนะครับ อ่ะ อันนี้ เป็น แหวนล็อกนะครับ ล็อกตัว ชุดเซ็ตคอยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ ก็คือแหวนตัวนี้แล้วก็ คอยนะครับ คอยก็จะเป็นอันนี้แล้วก็มีตัว โลหะอันนี้ เพื่อล็อกไว้นะครับ อันนี้เป็นลูกสูบ ข้างในนะครับก็จะมีสปริง เสียบอยู่นะครับสามารถดึงออกได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับที่ว่าเสื่อมเสื่อมนะครับก็คือชุดนี้นะครับมันจะเป็น เป็นยางนะครับเป็นยางลูกสูบเราจะเห็นเป็นวงๆนะครับ ก็คือลูกสูบมันจะอยู่อย่างนี้ มันก็จะกดเข้าไป ไปดันตัว รูนี้นะครับให้ปิด ปิด อย่างนี้ นะปิดอย่างนี้ ดัน ที่มันสึกก็คือชุดนี้นะครับ สึก เห็นไหมเป็นร่องเลยครับที่ปิดเปิดไม่สนิท สิ้นเปลืองแก๊สจ่ายไม่เท่ากันนะครับ ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในกระบอกนี้นะครับ แกนที่เรียกว่าแกนโซลินอยด์นะครับ นี่นะครับ มันจะอยู่ข้างในอย่างนี้ อยู่ข้างในแกนนะครับ นี่ครับเวลา โปรแกรมสั่งจ่ายนะครับมันก็จะอย่างนี้นะครับเปิดปิด อยู่ทางข้างในนะครับ เนี่ยครับ ส่วนใหญ่ปัญหาก็จะเกิดจาก ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวคอยนะครับที่มัน เสื่อมสภาพนะครับ ถึงทำให้เกิดปัญหาของพวกรางหัวฉีดที่ เสียงดังสิ้นเปลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็คือเป็น หลักๆนะครับ ของรางหัวฉีดนะครับก็จะมีประมาณนี้แต่รุ่นอื่นก็จะแยกแตกต่างไปนะครับ แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับ ครับผม โอเค ก็วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับผม